สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับอีฟนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงปัญหาของรอยสิวกันค่ะซึ่งเป็นปัญหาที่แบบโลกแตกมากมันหายช้าและมันหายยากจริงๆถ้าเราไม่รีบรักษาตั้งแต่แรกนะคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเรามักจะคิดว่ารอยสิวปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยวแบบรักษาสิวให้หายก่อนแล้วค่อยมารักษารอยเพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นรักษารอยสิวอย่างเงี้ยมันชอบเป็นแบบ whitening เนาะบางทีมันก็จะไม่ค่อยตอบโจทย์กับปัญหาสิวปัญหาแบบที่ผิวเราเผชิญณจุดนั้นน่ะอย่างอีเบก่อนหน้านี้ก็คือเป็นสิวเยอะมากนะคะในตอนท้องแล้วก็แบบด้วยความที่มันเยอะจริงๆทุกคนแบบข้างนี้นี่คือทุกอนูเลยก็ว่าได้ <laughs> เราก็คือไปเลเซอร์ด้วยนะคะก็ไปเลเซอร์รอยสิวมาถามว่ามันหายไหมจริงๆมันก็ยังไม่ได้หายนะซึ่งไปทำมาก็หลายครั้งแล้วนะคะการที่เราทำเลเซอร์แล้วเห็นผลเนี่ยนะคะหนึ่งคือเราต้องมีวินัยเราต้องไปทำประจำซึ่งการที่เราจะไปเป็นประจำเนี่ยก็คือค่าใช้จ่ายมันก็ตามมาถูกไหมแล้วก็ไหนจะเสียเวลาเดินทางอีกไหนจะต้องแบบว่าเอ้ยกลับมาแล้วต้องมาดูแลผิวหลังจากเลเซอร์อีกอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการรักษารอยสิวสำหรับอีฟก็คือเป็นอะไรที่แบบยากอะคือเราก็อยากได้ผลิตภัณฑ์อะไรสักตัวหนึ่งที่แบบว่าใช้ง่ายๆใช้เองที่บ้านแล้วก็แบบเฮ้ยเห็นผลและในขณะเดียวกันต้องใช้กับผิวที่เป็นสิวประปรายได้ด้วยเพราะว่าถึงแม้ว่าจะคลอดน้องสิวหายแล้วแต่ว่ามันก็ยังมีขึ้นประปรายอยู่ดีเพราะว่าเราต้องใส่หน้ากากอนามัยนะคะเพราะฉะนั้นสิวเนี่ยมันก็ไม่มีทางหายจากชีวิตเราไปได้เลยในช่วงนี้ก็ได้มาใช้คุณน้องคนนี้นะคะ Eucerin Pro Acne Solution Anti Acne Mask Triple Effect Serum เป็นเซรั่มลดรอยสิวตัวใหม่นะคะที่ทาง Eucerin เนี่ยเขาพัฒนาออกมานะคะเป็นเซรั่มลดรอยสิวสำหรับผิวที่เป็นสิวโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องรอแล้วว่าเฮ้ยต้องให้สิวหายก่อนนะถึงจะค่อยมารักษารอยสิวทีหลังนะคะเราสามารถทำไปได้พร้อมๆกันเลยค่ะด้วยเซรั่มตัวนี้ซึ่ง 92% ของผู้ใช้ยืนยันว่าเห็นผลจริงใน 2 สัปดาห์นะคะอีฟเองใช้แล้วเห็นผลจริงๆนะวันนี้คือแบบอยากเอามาเมาให้ฟังมากเลยโดยใน Anti Acne Mask Serum เนี่ยเขามีสาร Thiamidol ค่ะชื่อคุณไหมสารนี้ก็คือคนที่เคยใช้ Eucerin Spotless Brightening Booster Serum นะคะมันเป็นตัวเดียวกันเลยทาง Eucerin เนี่ยเขาเอาสาร Thiamidol นะคะมาใส่ในตัวนี้ด้วยคือตัว Eucerin Spotless อันนั้นอะดีมากๆนะคะอีฟใช้แล้วแบบรอยสิวคือจางไวมากนะรวมถึงฝ้ากระอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อันนั้นก็จะเป็นสูตรที่แบบว่าเฮ้ยไม่ได้ตอบโจทย์กับปัญหาคนที่เป็นสิวใช่ไหมคือสาร Thiamidol ของ Eucerin เนี่ยเจ๋งจริงๆนะคะเป็นสารสิทธิบัตรของ Eucerin ช่วยลดทั้งฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็รอยสิวนะคะได้อย่างมีประสิทธิภาพที่เขาต้องเอาสาร Thiamidol มาใส่ไว้ในเซรั่มตัวนี้นะคะก็เพราะว่าจริงๆแล้วเวลาที่ผิวเราเกิดการอักเสบเนี่ยค่ะมันก็มักจะก่อให้เกิดรอยดำด้วยนะคะหรือว่า hyperpigmentation ลองสังเกตดูเวลาที่เราเป็นสิวอักเสบอะมันชอบแบบทิ้งรอยดำเอาไว้อะทาง Eucerin นะก็ได้วิจัยนะคะแล้วก็คิดค้นสาร Thiamidol ขึ้นมาโดย Thiamidol เนี่ยก็จะซึมลึกไปสู่ชั้นผิวนะคะแล้วก็เข้าไปยับยั้งเอนไซม์ tyrosinase ซึ่งเป็นตัวการของการสร้างเม็ดสีนะคะทำให้เกิดรอยดำนอกจากนั้นในตัวนี้ก็ยังใส่สารอื่นๆที่ช่วยรักษาสิวมาด้วยเช่นสาร licochalcone A นะคะอันนี้สารสกัดจากชะเอมเทศเนาะก็จะเป็นตัวที่ช่วยลดการอักเสบดังนั้นก็จะเป็นตัวที่ช่วยลดการเกิดรอยสิวจากต้นตอนะคะแล้วก็ป้องกันการเกิดรอยดำใหม่ๆนอกจากนั้นก็ยังมี salicylic acid นะคะอันนี้ก็รู้กันอยู่แล้วเนาะว่า ลดการอุดตันใต้ชั้นผิว ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วนะคะ แล้วก็ช่วยลดสิวอุดตันได้ และเขาก็ยังมีเทคโนโลยีที่ช่วยควบคุมความมันนะคะ ลดความมันส่วนเกินได้ยาวนานถึง 12 ชั่วโมง ก็คือตอบโจทย์มากสำหรับคนที่มีผิวมันนะคะ เป็นสิว มีรอยสิว มีรอยดำนะคะ แล้วก็มีสิวขึ้นประปรายอะไรอย่างเงี้ย ส่วนวิธีการใช้ล่ะทายังไงนะคะ ใช้ในขั้นตอนของเซรั่มได้เลย ก็คือทาตัวเนี้ยหลังจากที่เราทาน้ำตบแล้วนะคะ ทาได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็น เนื้อของเขาเนี่ยจะเป็น hydrogel นะคะ แบบนี้เลย เนื้อไม่มันค่ะ มีความลื่นๆนะสำหรับเวลาทาหน้าอีจะบีบใส่มือนะคะ แล้วก็ warm ที่ฝ่ามือก่อน จากนั้นเนี่ยก็ค่อยทาที่หน้า ตัวนี้ก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะ ตามสไตล์ของ Eucerin ค่ะเวลาทาแล้วเราจะรู้สึกได้เลยว่ามันเย็นแล้วก็สบายผิวนะคะ ที่สำคัญซึมไวมากๆค่ะ ทาปุ๊บแล้วก็คือแบบ แทบจะไม่ทิ้งอะไรไว้ที่ผิวเลยอะไม่เหนียวหน้านะคะ ไม่มันแล้วก็ไม่แห้งจนเกินไป เพราะว่าตอนนี้อย่างอีฟเองอะอีฟก็ปั๊มนมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผิวก็จะแห้งกว่าเดิมแหละ แต่อันเนี้ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าทำให้หน้าเราแห้งนะ คือเขายังรักษาสมดุลผิวของเราได้อยู่ และนี่ก็เป็นผลการใช้นะคะ 2 อาทิตย์ของอีฟค่ะ before after เห็นได้เลยว่ารอยสิวรอยดำอะไรพวกนี้ลดลงจริงๆนะคะ ส่วนสิวเนี่ยก็คือขึ้นประปรายแหละทุกคน แต่ว่ามันก็ขึ้นน้อยลงเวลาขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นเม็ดเล็กๆเนาะ แต่ที่แน่ๆคือสิวอุดตันนะคะลดลงด้วย แล้วก็รู้สึกได้เลยว่าหน้ามันน้อยลงนะคะ ตัวนี้คือช่วยคุมมันได้ดีมากๆ สิวที่มันจะเกิดทีนึงแบบเยอะๆซ้ำๆอะไรค่ะ มันก็ค่อยๆลดน้อยลงนะคะสำหรับใครที่เป็นรอยสิวแล้วแบบมีรอยดำจากสิวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำตัวนี้จริงๆนะคะ เพราะว่าเขาเอาสารไทอะมิดอลทุกคนมาใส่ไว้ใน anti acne mask ตัวนี้แล้วอะก็คือช่วยทั้งลดรอยสิวนะคะ ลดการเกิดสิวใหม่ ลดการอุดตันต่างๆ แล้วก็ช่วยควบคุมความมันลดหน้ามันอะไรอย่างนี้เนาะ ยิ่งถ้าใครที่แบบหน้ามันมากๆ ใช้อะไรก็ยังมันอยู่นะคะ แล้วก็เป็นสิวเพิ่มด้วยเนี่ยก็คือตัวนี้ตอบโจทย์เลย นอกจากนั้นคืออ่อนโยนนะคะ ไม่แพ้ไม่ระคายเคือง เขาทำมาเพื่อคนที่เป็นสิวจริงๆค่ะ ก็ไปจัดกันได้เลยนะคะ ราคาแค่ 1,200 บาทค่ะ ปริมาณถึง 40 ml นะคะ มีขายที่ร้านขายยาทั่วไปค่ะ แล้วก็ทางออนไลน์ค่ะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ โอเค วันนี้ก็มาอัปเดตเมาส์มอยเรื่องรอยสิวกันเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคน อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็ติดกระดิ่งด้วยค่ะ บ๊ายบาย